เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม GoingMedieval part ที่ part ที่เท่าไหร่แล้ววะ part ที่ห้าเพื่อ part ที่ห้าอ๋อ part ที่ห้าโอเคโอเค ขอต้อนรับสู่ GoingMedieval part ที่ห้ากันนะครับ ก็เรียกได้ว่าก็ห่างหายกันไปเอ่อหลายวันพอสมควรนะสำหรับ part ที่ห้านี้นะครับ ก็เอ่อต่อจากไลฟ์สดนะครับที่เอ่อเราได้สร้างกำแพงเนาะตอนนี้กำแพงเนี่ยถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมต้องเรียกได้ว่าประมาณเอ่อถ้าจะเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ผมคิดว่าน่าจะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าเอ่อตอนนี้เนี่ยใน plan หัวของผมนะครับคือกำแพงเราจะไม่ได้เป็นกำแพงชั้นเดียวแบบนี้นะครับแล้วก็กำแพงเนี่ยเราจะหนาสักสามบล็อกนะครับบล็อกนึงเนี่ยเป็นบล็อกที่แบบกำแพงชันสูงขึ้นมาแล้วก็มีแบบไอเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าที่มันจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันคือเขาเรียกว่า barrier นะครับก็คือเป็น เหมือน barrier อันนึงนะครับแต่ว่า barrier เราจะไม่ได้เป็นไม้นะเราจะเป็น barrier อันนี้นะครับซึ่งมันก็จะเพิ่มความสวยงามได้ในระดับหนึ่งเลยแต่ว่านั่นแหละเราก็ต้องทำกำแพงให้เสร็จก่อนนะครับเราถึงจะสร้างอันนี้ได้นะครับซึ่งตอนนี้กำแพงเราก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะถามว่าป้องกันได้ไหมตอนนี้เรียกได้ว่าเอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือผมอยากจะเปิดตรงนี้ให้มันกว้างนะครับไม่ได้อยากให้เป็นประตูเปิดปิดแบบ คือที่จริงถ้าเกิดมันมีแบบ gate ปิดเปิดลงได้นี่ผมรู้สึกว่าจะดีมากนะแต่ผมรู้สึกว่าเกมนี้น่าจะยังไม่มีนะแต่ก็ไม่เป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเรา ค่อยสร้างกำแพงกันต่อเนาะโดยใน part นี้นะครับเราก็จะไหลเรื่อยๆเนาะแล้วก็พร้อมกับสร้างกำแพงให้รอบๆนะครับคือ ผมคิดว่า part part หลังๆเนี่ยเราจะเริ่มเน้นในเรื่องของความปลอดภัยของชาวเมืองมากขึ้นนะครับเพราะว่าตุยเย่ไปหลายคนแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอาหารเริ่มน้อยลงอีกแล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่แบบว่าพวกเหล้าแล้วนะครับต้องพยายามหาอาหารเพิ่มนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็เจอแหล่งอาหารหลักของเรานะครับก็คือปลาเนาะตอนนี้อยู่ในช่วงสปริงนะครับต้องรีบกักอาหารให้เร็วก็อาจจะต้องมีการล่าสัตว์มีการเอ่อนู่นนี่นั่นเยอะขึ้นนะครับเดี๋ยว เราจะเน้นในเรื่องของการล่าสัตว์แล้วค่อยสร้างกำแพงกันต่อเนาะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราก็จะให้เขาเนี่ยนอนไปก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยผู้อยู่อาศัยเริ่มหิวแล้วนะครับแล้วก็มีมีคนเป็นบ้าอีกแล้วนะครับอาบูดาบีนะครับอันนี้ผมตั้งชื่อให้ให้เขาเองนะเพราะว่าเห็นว่ามันเท่ดีนะแล้วก็สัตว์ยังเริ่มหิวอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเริ่มที่จะ ให้เขาเนี่ยไป ตกปลานะครับต้องเน้นให้เขาตกปลาเยอะๆนะครับแล้วก็ตอนนี้อาหารของเรานี่เริ่มอีกแล้วนะฮะเริ่มเริ่มแย่นะฮะ พืชพันธุ์สวนครัวเรานี่แย่มากเลยนะอันนี้อะไรเอ่ยแกะใช่ไหมโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องไปล่า ล่าสุนัขจิ้งจอกนะครับเดี๋ยวเราไปล่านะครับต้องล่านะเออตอนนี้คือเจออะไรล่าไว้ก่อนอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะสร้างเนี่ยเออก็คือในเรื่องของวัดนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเออสถานที่บูชาเนี่ยผมไปเห็นคน ต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าควรที่จะสร้างวัดเป็นอันดับแรกๆเลยนะเพราะว่าวัดเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบว่า ทำให้ทุกคนเนี่ยเอ่อมีความสุขมากที่สุดเกือบเกือบมากที่สุดเลยแหละเป็นอันดับแรกๆเลยนะครับก็ควรที่จะทำการสร้างวัดนะครับซึ่งผมคิดว่าตอนนี้พื้นที่สร้างวัดเนี่ยเอ่อผมคิดว่าผมจะเอามาไว้แถวแถวเอ่อแถวแถวไหนดีล่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเอ่อทำอาหารนู่นนี่นั่นให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยจัดการนะครับตอนนี้แครี่ก็ตอนนี้กำลังทำอาหารแล้วนะครับจังหวะนี้ตอนนี้เริ่มหิวกันอีกแล้วนะครับใจเย็นอย่าเพิ่งหิวกันลูกลงให้เขาทำอาหารไปนะครับตอนนี้โกดิท่ากำลัง hunting อยู่นะไม่แน่ใจว่า <laughs> ยิงโดนไหมโอเคโดนไม่โดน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 เออสวยงามสวยงามเก็บเก็บกลับบ้านเก็บกลับบ้านตอนนี้โกดิท่ารู้สึกว่าจะมีในเรื่องโอ้ mood นี่คือแย่มากแล้วนะครับเดี๋ยวต้องให้โกดิท่าเขาไอ้นี่ซะหน่อยนะคนที่ไม่ได้ดูไลฟ์อาจจะงงหน่อยนะเพราะว่าคนที่แบบมาดูที่หลังแล้วไม่ได้ดูไลฟ์เนี่ยอาจจะงงว่าเอ้ยมันไปไกลยังเลยนะครับคือในไลฟ์นี่ผมทำอะไรไปเยอะมากแล้วนะครับก็คือมีอาองอาหารอะไรใต้ดงใต้ดินอะไรเยอะขึ้นเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวก็ใน part นี้ก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับแต่ว่า part นี้ก็อาจจะน่าจะทำวัดนะ part นี้น่าจะทำวัดให้เสร็จไปเลยเนาะตอนนี้นะครับผมก็ได้เอ่อทำให้พวกเขาเนี่ยกลับมาเป็นปกติอย่างเดิมนะไม่มีค่าอะไรมารบกวนแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยคือสร้างวัดเนาะอย่างที่เราบอกไปนะครับทีนี้ผมก็คิดแล้วแหละว่าเราจะสร้างวัดตรงไหนนะครับก็คือผมจะสร้างตรงนี้เลยนะครับตรงมุมนี้เนาะเพราะว่าผมก็ไม่อยากให้มันห่างจากที่อาศัยมากนักนะครับเดินมาก็ได้เลยเนาะเดี๋ยวเราทำการเคลียร์พื้นที่เนาะแล้วก็อาจจะต้องมีการใช้ไม้ด้วยนะครับโอเคประมาณนี้ประมาณนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องรอให้เขาตัดไม้นะตัดไม้ไหมไม่มีเนาะโอเคไม่เป็นไรอุ้ยโดนอะไรอะอุ้ยอุ้ยโดนตีโดนตีอ๋ออาบูดาบีกลับมาหนีหนีหนีเออหนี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 ไอ้นี่มันเลี้ยงไม่เชื่องไอ้นี่มันเลี้ยงไม่เชื่องผมพยายามเทมสุนัขจิ้งจอกไว้หนึ่งตัวนะพอดีว่าผมไม่แน่ใจว่าเราสามารถเลี้ยงสัตว์พวกนี้เนี่ยให้มาแบบว่าช่วยเป็นกำจัดศัตรูอะไรเราได้หรือเปล่านะอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับแต่ก็จะพยายามเทมไปนะเพราะว่าเอ่อบางทีเราก็อาจจะต้องเลี้ยงน้องๆไว้สักตัวหนึ่งไว้เป็นประกันภัยอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าหมาก็ทำอะไรไม่ได้นะเออแต่ว่าสุนัขจิ้งจอกนี่ไม่แน่เหมือนกันนะครับตอนนี้ก็คือแมวเยอะมากนะครับแมวไก่อะไรนี่คือสัตว์เราเยอะมากโดยเฉพาะแมวแมวเรามีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวนะครับบอกเลยว่าเป็นคาเฟ่แมวกันเลยทีเดียวเชียวนะตอนนี้ผมจะบอกว่า <laughs> นี่คือวันที่สิบแล้วที่ผมเล่น part นี้ผมพูดตรงๆนะครับว่า
แม่งเป็น part ที่ใช้เวลานานมากแล้ววัดเราก็ไม่เสร็จสักที แต่ผมก็สัญญาไปแล้วว่าเราจะทำวัดให้เสร็จภายใน part นี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นวันที่สิบจริงๆนะ ผมเล่นมาสิบวันแล้วนะครับ ซึ่งผมเนี่ยอัดคลิปไว้ตั้งแต่ประมาณช่วงวันที่ห้าวันที่หกนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยวันที่สิบหกกุมภาพันธ์แล้วนะครับ ซึ่งแม่งนานมาก คือเราจะบอกว่าที่นานเนี่ยมันมีหลายสาเหตุมากๆ เดี๋ยวเอ่อจังหวะนี้เราจะทำวัดให้เสร็จนะครับ ตอนนี้วัดคือเราออกมาเป็นรูปร่างที่แย่มากนะครับ แต่ว่าผมคิดไปแล้วแหละว่าจะทำยังไงแค่วัตถุดิบมันไม่พอนะครับ มันเหลือแค่สร้าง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 อย่างเดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจริงๆก็สร้างได้แล้วนะ อ่า แต่ตอนนี้อาหารจะหมดอีกแล้วเหรอ ขอดูสักครู่ โอเค อาหารจะหมดอีกแล้ว อาจจะต้องทำการล่าเนื้อนะจ๊ะ ซึ่งการล่าเนื้อนั้นเราอาจจะต้อง เฮมอนทำอะไรอยู่เอ่ย เฮมอนกำลังขนของอยู่ เนาะ เดี๋ยวเราจะสั่งให้ hunt เอ้ยมันไป hunt อะไรอยู่อะ เอ็ดก้า hunt อะไรอยู่ลูก เอ็ดก้าอย่าพึ่ง เอ็ดก้าอาจจะต้อง hunting animal นะ ยิงอีก เออ ยิง ยิง อืม อย่างแม่นน้อง เอ้ย อย่าพึ่งไป น้อง น้องมาเก็บก่อน สวยงาม น้อง น้องอาจจะเดินช้าหน่อย แต่ว่าเรามีอาหารกินแล้ววันนี้ จบ เต็มตัว นะครับ แล้วก็ผมก็จะปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะ เพราะว่า เอ่อ คนจะต้อง ผมจะทำอันนี้ให้เสร็จนะครับ แล้วเราก็จบ part กันเนาะ ในระหว่างนี้เราก็อาจจะต้องทำอาหารด้วยอะไรด้วยนะครับ part นี้ก็อาจจะดูเฉยๆหน่อยเนาะ เพราะว่าผมตัดไปเยอะมากนะครับ ในช่วงสิบวันมานี้ คือผมจะบอกว่าคลิป คลิปนี้น่าจะกินเวลาประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงเลยนะครับ แต่ว่านั่นแหละผมก็จะพยายามตัดให้เหลือ ยี่สิบสามสิบ นาทีประมาณนี้นะครับ จะพยายามไม่ให้มันนานไปนะครับ ตอนนี้อีเวนต์ถึงแล้ว นี่ผมก็ได้ตัดมงตัดไม้อะไรตรงนี้ไปเยอะแล้วนะครับ เพื่อที่จะมาทำตรงนี้ได้เร็วๆเนาะ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องรอเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ มันจะได้มาสร้างเนาะ ซึ่งผมขออัปเดตนิดนึงว่าตอนนี้คนเปลี่ยนผันไปเยอะนะครับ คือเมื่อกี้ผมพูดว่าไอ้คนนี้ยิงธนูแม่นใช่ไหม เอ้ยนี่คือคนใหม่นะ พูดตรงๆนะว่าคนเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคนที่ เอ่อก่อตั้งหมู่บ้านนี้ก็คือเสียชีวิตเรียบร้อยหมดแล้ว ตอนแรกเมโลดี้ยังอยู่เนี่ย ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ โดนพวก raid ฆ่านะครับ คือผมเนี่ยโดน raid บ่อยมากนะครับ ผมบอกเลยไม่รู้ว่ามันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้โจรเนี่ยมันมารุมสกรรมหมู่บ้านผมเยอะเหลือเกินนะครับ ผมพูดตรงๆนะ คือไอ้เหี้ยโจรแม่งเยอะมาก คือโจรโจรเยอะเกินอ่ะ คือแบบพอพอผมมีสักสี่ห้าคนใช่ไหมโจรเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว พอมาปุ๊บ เอาไปแล้ว เอาไปแล้วหนึ่งคนในหมู่บ้าน แล้วมันมีเอ่อล่าสุดที่ผมมี ห้าหก คนอ่ะมันเก็บผมไปสามคนอ่ะเออพอมันเก็บสามใช่ไหมอะไรที่ผมสร้างเอาไว้แล้วแบบมันต้องใช้คนเยอะๆเนี่ยมันแบ่งหน้าที่กันไม่ถูกครับพอมันแบ่งหน้าที่กันไม่ถูกปุ๊บอะมันทำมั่วเลยครับคือเดี๋ยวมันไปนู่นไปนี่เดี๋ยวมันไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรเงี้ยมันเลยทำให้การก่อสร้างช้านะครับแล้วมันก็เป็นเหตุผลหลักๆที่ทำให้ผมเนี่ยใช้เวลากว่าสิบวันนะครับเป็นสิบวันอะคือกว่าจะทำให้ไอ้นี่มันแบบไอ้นี่เสร็จอะไอ้นี่ใช้เวลาสิบวันในชีวิตจริงนะไม่ใช่สิบวันในเกมนะเว้ยสิบวันในชีวิตจริงนะคือนานมากคือผมต้องเตรียมการหลายอย่างแบบถักผ้าถักเกาะทำอาวุธนะครับเพื่อไปสู้เตรียมตัวสู้เรทอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าแม่งเยอะมากนะครับแล้วผมก็ต้องพยายามพยายามสู้กับพวกมันจนสุดอะจนตอนนี้คือสี่คนนี้คือผมบอกเลยนะไม่พอนะครับเพราะว่าเรทมาทีหนึ่งมันมาสิบคนนะครับซึ่งสิบคนนี่คือสามารถรับประกันได้ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อะว่าเราต้องตัวเย่หนึ่งคนอันนี้คือผมคำนวณมาแล้วว่าโดนแน่นอนนะคือแม่งมาสิบเรามีอยู่ประมาณ สามสี่ คนอย่างเงี้ยหนึ่งคนต้องไปอ่ะผมพูดตรงแต่ว่าจะเป็นใครคือขออย่างเดียวคือขอคนที่แม่งเก่ง construct กับคนที่เก่งพวกแบบธนูอะไรเงี้ยอย่าตายขอร้องเลยคือไม่อยากให้ใครตายหรอกแต่ว่าคือถ้าจะคือถ้าพวกเองจะตายอ่ะคือขอแบบคนที่แม่งแบบว่าไม่ค่อยมีอะไรดีอ่ะเข้าใจปะคือไม่ได้บอกว่าให้มันไปตายอะไรอย่างนั้นนะคือหมายความว่าในทางที่ดีที่สุดอ่ะคือเราไม่ควรเสียบุคลาบุคลากรคุณภาพไปเว้ยเออถ้าพูดถึงในเรื่องของแบบการทำงานนะแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องจริยธรรมคือแบบกูไม่อยากให้ใครตายหรอกนะกูชุบเลี้ยงดูมาอย่างดีเอาหงอาหารก็คือแบบกว่าจะวางแผนได้นะนานนะบอกก่อนก็สำหรับ part นี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสร้างวัดเสร็จแล้วนะเพื่อ part อื่นเนี่ยจะได้ไม่ต้องรอนะครับจะได้ทำ part ต่อๆไปได้สักทีนะครับสิบ part ไม่ใช่สิบ part สิบวันกว่าจะได้ลง part นี้คือนานมากนะครับก็ขอโทษด้วยละกันนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผมสวัสดี
บ้าบอนะเราจะจบ part นี้ได้ยังไง ถึงแม้เราจะสร้างวัดเสร็จแล้วแต่คลิปนี้มันไปได้แค่ห้านาทีเองอ่ะโอ้โหเราจะจบ part นี้ไปแบบน่าเสียดายได้ยังไงกันกูสาหามาตั้งสิบวันใช่ไหมล่ะบ้าบอใครเขาจะไปทำกันเนาะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็ในอีกสิบห้านาทีนี้นะครับที่ผมจะตัดตัดไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะสร้างกำแพงฝั่งนี้ให้เสร็จเนาะซึ่งระหว่างนี้ก็อาจจะมีอะไรใหม่ๆเพิ่มซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมไม่ได้อัปเดตในเรื่องของเตาผิงเนาะก็คือผมเนี่ยได้เอาเตาหลอมพวกอิฐอะไรพวกนี้เนี่ยจากตรงนี้นะครับมาย้ายอยู่ตรงนี้หมดแล้วนะครับเพื่อให้มันสะดวกเนาะเวลาแบบก่อสร้างก่อสร้างก็จะได้มาทำอะไรแถวๆตรงนี้นะครับแยกส่วนไปแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อคลังสารนูนสารนี่ไปนะครับส่วนไอ้ที่หลอมเหล็กนี่เดี๋ยวผมจะต้องทำเป็นที่ใหม่นะก็อาจจะมาทำแถวๆนี้นะครับแต่คิดว่าเรายังไม่ได้ทำเร็วๆนี้แน่นอนนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ย
ตรงนี้นะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมคิดว่าถึงเวลาที่ผมนั้นจะต้องตีกำแพงให้สูงขึ้นนะครับซึ่ง เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะทำฝั่งนี้ก่อนนะครับให้เป็นตีกำแพงไปเนาะซึ่งตอนนี้เดี๋ยว มันเป็นเวลาเจ็ดโมงเช้านะครับก็ ผมจะสร้างกำแพงหนาเท่าไหร่นะสามบล็อกใช่ไหมอ๋อมันมันบังคับใช้ด้วยเนาะ ยิงมันลูก โบ้งอ้าวพลาดโอ้คนที่แม่นที่สุดเอาอุ้ยมันนิ่งแล้วมันนิ่งแล้ว ยิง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 อีกยิงอีกยิงอีกยิงอีกมันจะมาต่อยเราเออนั่นแหละ ไปเก็บของครับเก็บเนื้อแบบนี้เรามีคนน้อยนะอุตส่าห์ ผชญโชคมานานเหลือคนอยู่แค่นี้ เหลือเชื่อเหลือเชื่อตอนนี้เราเหลืออะไรบ้างนะครับตอนนี้อาหารเรามีอะไรบ้างเอ่ยเรามี raw meat นะครับซึ่งเดี๋ยวผมไปล่าอีกสักตัวหนึ่งแล้วกัน นะครับ harvesting animal เหรอ เอเวตอย่าพึ่งได้ไหมอ่ะเอเวตขอ นายช่วยไป hunt หน่อยได้ไหมตอนนี้มัน สิบหกนาฬิกาแล้วนะครับเดี๋ยว ไปล่า ล่าน้องกวางซะหน่อยนะ ต้องนิดนึงนะต้องนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวอุ้ยโอ้โหมันยิงจากตรงนี้เลยเหรออุ้ยแม่นเกิน เฮ้ยแม่นเกินน้องอุ้ย ของจริงจัด เราสามารถให้มันแบกสัตว์สองตัวได้ไหมแบบช้าหน่อยแต่แบกสองตัวเลยได้ปะ น่าจะได้นะ อันนี้ hit point เหลือเท่าไหร่อ่ะยี่สิบสาม โอเคเดี๋ยวเรายกสองตัว ปึ๊บอย่าเพิ่งไปอีเวตขอร้อง เก็บอันนี้ด้วย อ้าวไม่เก็บอ่ะ เฮ้ยอีเวตทำอะไรอ่ะทำไมไม่เก็บหรอ เฮ้ยไม่นะไม่นะมันจะกินอันนี้ ไปยิงมัน อือ <laughs> ทีเดียวจอดเลยเหรออุ้ยแม่งของจริงว่ะ เก็บกวางก่อนก็ได้แล้วเราค่อยนี่โอ้แม่งของจริงแม่งอีเวตแม่งโคตรแม่นอะ สาธุอย่างเดียวเลยคือขอมีคนเพิ่มได้ไหมนะแบบ ขออีกสักคนนึงแบบไม่มีพิษมีภัยอะไรเงี้ยแบบมาแบบตัวโล่งๆอ่ะไม่ต้องมีแบบ คนตามล่าได้ไหมเพราะผมไม่อยากสู้แล้ว มันแบบ ก็คือตอนนี้ไก่คือแบบโอ้โหมากันเต็มเลยนะฮะตอนนี้ ตอนนี้มันจะกลายเป็นเล้าไก่แทนที่มันจะกลายเป็นบ้านคนละก็ตรงนี้แมวก็คืออยู่เยอะมากแมว แมวแมวแย่งกินไม่หยุดเลยน้อง ตอนนี้นี่เดี๋ยวถึงเวลาที่เราต้องกำจัดไก่เยอะๆแล้วนะฮะ ตัวไหนที่เป็นตัวใหญ่ๆผมจะอันนี้ให้หมดนะเพราะว่าเนื้อไก่นี่คือผมไม่ได้เลี้ยงเอาไข่นะผมผมเลี้ยงเอาเนื้อนะฮะมันเยอะด้วยแหละไม่ใช่หรอกคือมันเยอะเกินแล้วบางทีงงนะเออแบบตัวอะไรมันดุกดิกดุกดิกอยู่ในบ้านเต็มไปหมด คือตอนนี้คือเราสามารถทำฟาร์มแมวได้เลยนะ แต่ว่า จริงๆผมอยากให้แมวอยู่ในห้องนี้นะ แต่ว่าผม ผมไม่เข้าใจว่าทำไมน้องแมวเนี่ยถึง ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำไมไม่มาอยู่แถวๆนี้นะครับ คือตรงเนี้ยคือลานแม่งโคตรกว้างเลยนะ คือน้องจะเล่นแถวนี้ก็ได้ แต่น้องไม่เล่นนะ นี่ดูดิ คือแมวแบบให้กำเนิดอากิ โอ้โห คือเยอะอะ เยอะอะ ตอนนี้ทุกคนอาการ เขาเรียกว่าไงอะ อารมณ์นี่คือโอเคหมดนะ เหลือแค่แบบว่าพวกแบบเสื้อพงเสื้อผ้า แล้วก็กิจกรรมอะไรพวกนี้เริ่ม เริ่มแบบว่าเริ่มดูดีขึ้นนะ เออ เหลือแค่อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่ง เป็นเรื่องดี เดี๋ยวเราจะต้องถมดินตรงนี้ด้วยนะ เพราะว่าเห็นแล้วมันรำคาญตามากเลย มัน มันเป็น มัน มันเป็นรูๆอ่ะ <laughs> เออ เย้ ในที่สุดก็มีคนมาสักที Welcome into หมู่บ้านคนบางแคน้องพี่ วอลเลส มารักษาตัวก่อน คุยเขาเก่งอะไรอ่ะ โอ้ยเขาเก่ง mining ด้วยนะ ถ้าเป็นเล่นไป บอกเลยว่าของจริงนะคนนี้ เออผมไปดู community ของต่างชาติมานะ เขาบอกว่าเกมนี้ไม่สามารถทำระบบมีลูกได้นะครับ คือ บอกไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่มีนะ คือผู้พัฒนาเขาไม่ ไม่คิดจะใส่มานะ ซึ่งเสียดายนะ ทำไมไม่ใส่มานะ ไม่งั้นนี่คือแบบ คนนี่น่าจะพึ่มบั้มน่าดูนะ แต่ว่า ถ้าเกิดผมคิดว่าถ้าคิดในมุมมองมุมมองกลับกันเนี่ย ผมคิดว่าถ้าคนเยอะเกินไปก็บริหารไม่ทันนะ คุณดูอย่างผมดิ อ่า เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้เราต้อง manage ให้คนนี้เขากินเป็นมิล โอเคครับ ตอนนี้ก็เห็นปัญหาแล้วนะว่าตรงนี้เนี่ย ของเริ่มเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องปรับเปลี่ยนคลังสินค้าหน่อยนะครับ ซึ่งคิดว่าเดี๋ยวคลังสินค้าอาจจะเป็นใน part หน้านะครับ ส่วน part นี้เนี่ย เดี๋ยว เอ่อ เราจะทิ้งในส่วนของกำแพงตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ เจ้า ที่เก็บของเนี่ยผมรู้สึกว่าตอนนี้ที่เก็บของเราระเกะระกะมากเลยนะครับ ผมก็เลยคิดว่า เราจะสร้างโกดังใหญ่ๆมาเลยนะครับ อันหนึ่งคิดว่าน่า น่าจะอยู่ข้างๆกับเตาผิงอันนี้นะสำหรับโกดังใหญ่เนาะ ซึ่งก็จะเป็น ซึ่งก็จะเป็นโกดังเก็บของทุกอย่างเลยนะครับ อาจจะมีกระตุกกระตุกบ้างขอโทษด้วยนะ ก็เอาเป็นว่าผมเนี่ยก็จะตัดตรงนี้ออกนะครับ ตัดตรงนี้ออกปุ๊บแล้วเราก็จะสร้างเป็นโกดังเก็บอิฐเก็บอะไรไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดอยู่แล้วว่าตรงนี้จะเป็นโกดังเก็บอิฐเก็บอะไรไปนะครับ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ part นี้เนาะก็ ทิ้งเอาไว้ก่อนนะครับสำหรับกำแพงนี้นะครับ จริงๆกำแพงเนี่ยใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีใครบุกมาอีกเนี่ยก็คือเราสามารถปีนตรงนี้มายิงได้ก่อนนะ ซึ่งในคลิปเอ่อผมไปดูคอมมูคลิปของต่างประเทศมาเนี่ยเขาบอกว่าเอ่อถ้าเกิดเราเอานักธนูเนี่ยมายิงอยู่บนที่สูงกว่านะครับ มันจะยิงได้แม่นกว่าและแรงกว่าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ ประมาณนี้เนาะซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันต้องยืน มันยืนสูงสุดได้กี่บล็อกนะครับ ซึ่งผมคิดว่ายืนไว้สักบล็อกสองบล็อกนี่น่าจะกำลังดีนะ อะไรเงี้ย โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับกำแพงนะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับ คลิปนี้นะครับ มันอาจจะกระตุกหน่อยผมขอโทษนะ เพราะของมันเริ่มเยอะแล้วนะครับ ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับ part ที่ห้านี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับกำแพงนี้ก็อาจจะยังไม่เสร็จดีนะครับแต่ว่าผมก็จะพยายามทำให้มันเสร็จแล้วกันเนาะก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ไอ้ไอ้ไอ้แมลงหนอนไอ้ไอ้แมงวันแมงวันเอ้ยมีคนมีคนข้างหน้า
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันจะถอยไปแล้วใครน่ะเฮ้ย
เฮ้ยตัวเฮียอะไรเดินมา